สวัสดีครับช่องทีเด็ดขอบสนามวิเคราะห์วิจารณ์ให้ทัศนะฟุตบอลรายการสำคัญทั่วทุกมุมโลกนะฮะไม่พลาดทีเด็ดดีๆนี้สามารถกดติดตามกดทัศนะมาได้นะครับโอกาสเยอะด้วยนะฮะก็เราเลือกฟุตบอลน่าเชียร์มาให้อย่างนี้วันละสองคู่นะครับไม่พลาดเลยนะวันนี้จะไปที่ฟุตบอลเอเชียนคัพนะครับเป็นฟุตบอลถ้วยนะที่ญี่ปุ่นนะเป็นบอลโซนตะวันออกของเอเชียนะครับก็จะมีสี่ทีมมันจะเป็นญี่ปุ่นนะฮะเจ้าภาพนะปีนี้แล้วก็เกาหลีนะครับฮ่องกงแล้วก็จีนนะฮะสำหรับวันนี้นะคู่นี้สนุกแน่นอนญี่ปุ่นเจอเกาหลีใต้ครับญี่ปุ่นช่วงนี้ก็เป็นนักเตะในประเทศเกือบทั้งหมดนะจะบอกว่าชุด บี ก็ได้นะครับแข่งเจ็ดโมงขออภัย เจ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีก็ห้าโมงยี่สิบนาทีนะเคยเจอกันมานะคู่นี้สูสีกันมากนะครับก็ เสมอทั้งสามเกมเจ้าบ้านชนะหกทีมเยือนชนะหกนะฮะฟอร์มช่วงหลังเกาหลีใต้ก็หกเกมเนี่ยนะแพ้เกมเดียวนะครับห้าเกมหลังเล่นดีมากๆนะชนะสี่แล้วก็เสมอหนึ่งครับตอนนี้ฟอร์มดีด้วยเก็บชัยมาสองเกมรวดแล้วนะส่วนญี่ปุ่นนะฮะหกเกมหลังล่าสุดก็มีชนะสามเสมอหนึ่งแพ้สองนะครับเกาหลีใต้ไม่แพ้มาห้าเกมล่าสุดนะฮะแล้วก็เกาหลีใต้ชนะต่อกันมาถึงสามเกมด้วยนะครับฟอร์มช่วงหลังเกาหลีใต้ก็โดนญี่ปุ่นไป สามศูนย์ นะแล้วก็ญี่ปุ่นไปเยือนเกาหลีใต้แพ้มา หนึ่งศูนย์ นะฮะสามเกมหลังล่าสุดญี่ปุ่นเสมอจีนมา ศูนย์ศูนย์ นะแบบนี้ถือว่าเสียหายนะต่อทั้งสองลูกกว่ายิงไม่ได้เลยนะฮะแล้วก็ญี่ปุ่นเนี่ยอัดฮ่องกงมา หกศูนย์ นะฮ่องกงนี่เละเลยนะส่วนเกาหลีใต้ล่าสุดนี้อัดฮ่องกงมา สามศูนย์ นะครับสบายๆครับแล้วก็อัดจีนมา สามศูนย์ ชนะอียิปต์มา สี่หนึ่ง นะ ชนะอียิปต์ สี่หนึ่ง เลยเหรอเฮ้ยไม่ธรรมดาเลยอ่ะ มาดูล่าสุดกันหน่อย อันดับคะแนนเกาหลีใต้ก็แข่งมาสองเกมชนะสองเกมนะโอ้โหยิงมาหกลูกนะไม่เสียประตูเลยส่วนญี่ปุ่นนะฮะแข่งมาสองเกมนะชนะหนึ่งเสมอหนึ่งนะครับยิงหกลูกนะก็ยิงฮ่องกง หกศูนย์ นะแต่ยิงจีนไม่ได้เลยนะฮะ อืมญี่ปุ่นเล่นในบ้านนะครับต่อปปนะเอาเป็นว่าคู่นี้ผมคิดว่าสูสีนะเกาหลีใต้ก็เหนียวแน่นแข็งแกร่งไวนะฮะคิดว่าน่าจบเสมอกันได้ครับเอาเป็นว่าลองเกาหลีใต้ปปได้เลยฮะส่วนคู่ที่สองยังอยู่ที่ อี เอ เอฟ เอฟ นะฟุตบอลถ้วยโซนเอเชียตะวันออกนะครับก็เป็นจีนเจอฮ่องกงครับแข่งสนามกลางนะคู่นี้แข่งบ่ายสองโมงนี่เองนะฮะก็เคยเจอกันมาสี่เกมนะเสมอสองนะฮะแล้วก็จีนชนะสองฮ่องกงไม่เคยชนะจีนได้เลยต้องบอกว่าโหสนุกเหมือนกันนะคู่นี้นะมันมีทั้งดราม่าทั้งการเมืองแล้วก็ฟุตบอลด้วยนะครับฮ่องกงล่าสุดหกเกมหลังนี่ชนะสองเกมนะแพ้ถึงสี่เกมนะฟอร์มไม่ดีอยู่แล้วนะครับส่วนจีนนี่ฟอร์มไม่ต้องบอกว่าแย่มากนะเป็นทีม ตะวันออกที่แย่มากนะทั้งที่รูปลักษณ์นะสรีระนี่ใกล้เคียงไม่ว่าจะเป็นเกาหลีหรือญี่ปุ่นเลยนะฮะไม่แพ้ไม่ด้อยไปกว่ากันเลยฮะอากาศแล้วก็รูปร่างนักเตะตัวใหญ่เหมือนกันนะ จีนไม่ชนะมาเก้าเกมล่าสุดนะฮ่องกงก็แพ้ต่อกันสามเกมนะ อาทีมที่ฟอร์มไม่ดีมาเจอกันนะล่าสุดจีนชนะฮ่องกงไป สองศูนย์ เสมอ สองศูนย์ แล้วก็ จีนเสมอฮ่องกง สองศูนย์ นะจีนก็บอกว่าคงคล้ายๆไทยนะอืมเพราะฟอร์มคงประมาณนั้นนะแต่นักเตะไทยจะคล่องกว่าตัวเล็กกว่าแต่คล่องดีนะจีนตัวใหญ่นะอาจจะความคล่องจะน้อยลงหน่อยนะครับล่าสุดที่จีนเสมอญี่ปุ่นมา สองศูนย์ ทำให้ทำได้ดีนะแล้วก็จีนเนี่ยแพ้เกาหลีใต้มา สามศูนย์ แล้วก็แพ้โอมาน สองศูนย์ นะส่วนฮ่องกงล่าสุดโดนเกาหลีใต้อัดมา สามศูนย์ นะแล้วก็แพ้ญี่ปุ่นถึง หกศูนย์ สองเกมโดนไปเก้าลูกนะแล้วโดนอินเดียอัดไปอีก สี่ศูนย์ นะแล้วก็ฮ่องกงเนี่ยชนะกัมพูชา สามประตูต่อศูนย์นะฮะ โอเค อันดับคะแนนตอนนี้จีนนะก็แข่งมาสองเกมเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะมีแต้มเดียวเท่านั้นนะครับก็ยังดีฮ่องกงนิดหน่อยนะครับก็ติดลบสามเท่านั้นนะครับส่วนฮ่องกงได้แข่งมาสองเกมยังไม่ชนะและเสมอใครเลยนะครับแพ้ทั้งสองเกมโดนมาแล้วเก้าลูกนะครับถ้าดูจากชื่อชั้นนะจีนเหนือกว่านะฮะจีนเหนือกว่าน่าจะเชียร์จีนดีกว่าเนาะจัดจีนดีกว่าน่าจะเก็บสามแต้มได้นะครับคู่นี้เลือกเชียร์จีนได้เลยนะครับใครชอบฟุตบอลสายทีมชาติแบบนี้ไม่พลาดนะครับสามารถคลิกลิงก์ใต้โอเข้ามาจัดกันได้ครับขนามดีที่สุดในประเทศแล้วไม่พลาดเลยครับยังไงวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับขอให้ทุกท่านลุ้นฟุตบอลให้สนุกเฮงๆรวยวันนี้สวัสดีครับ